ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ช่องนุพระนครใน YouTube ด้วยนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะไปวัดห้วยด้วนนะครับปลุกเสก วัตถุมงคล ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรวยแสนล้านนะครับวันนี้มีพิธีเสกที่วัดห้วยด้วน นะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศแล้วก็งานในพิธีมา ให้ เอฟ ซี นะครับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบลัง นะครับแล้วก็ผู้สร้างเป็น เจเล็กตะเคียนเตี้ยนะครับก็ ใครที่สนใจ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ หน้าวัดนะฮะ สวยมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู พิธีด้านในกัน ดีกว่า นะครับวันนี้ก็จะเป็นบริเวณก่อสร้างนะครับอันนี้ศาลาร้อยปี นะครับศาลาไม้ ร้อยปีนะครับแล้วก็ นี่ศาลาการเปรียบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ ครับวันนี้ก็จะมีปลุกเสกหลายรุ่นนะครับก็ รุ่นนี้นะครับ รวยแสนล้านเก้าเก้า รวยแสนล้านเก้าเก้านะครับแล้วก็บูชาครู เสมา สร้างศาลานะครับแล้วก็ รวยล้นเหลือน้ำเลิกแล้วก็สามรวยห้าพยัคฆ์นะครับก็จะหลายรุ่นเลย
เห็นหน้าคนด้วย
เห็นที่เห็น หล่อแล้วเนี่ยหล่อแล้วเนี่ย
เอากี่ลูก
ลง YouTube
อ๋อลง YouTube เหรอ
อ่า อันนี้ ผู้สร้างพี่เล็ก
จะสัมภาษณ์แล้วยังกินอยู่เลย
รุ่นนี้สร้างเท่าไหร่พี่
เอาพี่
เป็นยังไงครับ
ตั้งร้อยห้าสิบลังครับ
เสกนำเลิกไปแล้ว
น้ำเลิกไปแล้ววันที่เก้า
วันที่เก้า
ตุลาที่ผ่านมาครับล็อตแรกวันนี้ปลุกเสกจริงครับ
แล้วก็วันนี้รอ โอเคนะครับตัวเหรียญ พี่หมอออกกล้องโอ้ยมืดว่ะ
ไปถวายเพลใช่ไหมพี่พงษ์เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
มีขนมด้วย อีกรอบแล้วเนี่ย มีขนมด้วย
ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ อ่า เรียกว่า เริ่มติดรูปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็หลวงปู่ก็จะมาพุทธาภิเษก ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ
พิเศษอยู่ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นพุทธาภิเษกนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ
เวนะสมาธิโหตุสัพพทานโมตานัสเตนวิธิมิโหมิเตชวา นังเทวานังสัตตังสตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตมโนสาเวสังจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสตวาตาวติงสาเทวาสัตมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสตวายามาเทวาสัตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสังนารายสาจักราวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสัมมานาภาเวนะปัญจอาวุธามังคังมังคังวิจันนังวิจันนาโลมังมาเวนะปุสันติอาจามุพีโอกาเสติตา เทวามราวุธังสลาเทวาตถาวุธังเวราชาตมหาวุธังอายุเทวาทาวุธังวิอาเทวานานาวุธังยามาเทวาตถาวุธังอานิราชา
นะครับนี่คือปลุกเสกก็เสร็จแล้ว
รูปานี้อันว่ารูปแห่งวัตถุมงคล ของพระเดชพระคุณพระครูนิวิตปุญญาโกหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมและวัตถุมงคล อื่นๆทั้งหลายที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ติสันติย่อมสำเร็จอิติ ด้วยพระกาลชเน จา
อุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติจักขุงอุทปาติญาณังอุทปา อุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ
วาตปฏิอาเตโจ
ราติมาปาติจันติมาสันทันโตกาติโยตปฏิชายีตปฏิพรหมโนอัตสะภมโหราตังอุณโนตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวาเจนะสุเตโตตุสัพพทา
สัพพโลกวินิมุตโต
สัพพสัตตาภวาชิโตสัพพเวรมติกันโตยถา
เ
ทิโมจเนโพโต
ยันโตโมติยามวเลตาก
ยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจิยมังคะเลหปลาจิตพลังเกสีเสปตวิโภ
คะเลอภิเสเก
สัพพโพธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหชิตังสุขโนสุโมโตจัสยีทังพระมจาริสุปทา ยกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานมหาตาเทยากิเน
ตุขปัตตาจนิสุขา
ปิยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาวโตสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอภิสัมมทังปุญญสัมปทัง อนุโมทานตุสัพพสัมปาสิสิทธิยาทานันทานตุสัทธายสีรังอาคันตุสัมปทาภาวนาภิรตาวตุปัจฉันตุเทวตาคตา
สัพเพปุตตาปลาปัตตา
ปัจเจกานันติยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ
ใครที่จะเช่าบูชาก็วัดเลย
ถวายวัดสองลัง
วัดครับสองลังสองร้อย เอาไอ้เนี้ยพี่เอาโค้ดเนี่ยต่อไก่นี่ไปเลย เอาโค้ดเนี่ยต่อโครงไปเลย
ขอให้มีคอร์สแล้วกันขอให้มีคอร์ส
เราเราเดินไปแล้วนะ
อ่าเนี่ยพี่โจ๊กแค่นี้
ถ่ายถ่ายคลิป
นั่นแหละอย่างนี้จบ
แค่นี้ก็เป็นรอยแล้ว
ถ่ายคลิปเลย
อ่า
แค่นี้ก็ปั๊มไม่
ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ได้แล้ว
เอาได้รู้เดี๋ยวหาเราเก็บของไปปั๊ม
ดูยมือพี่เจาะ นี่มัน
อุ้ย
เฮ้ย
ไปเก็บ อันนั้นน่ะ
อ่า
นู่นเอา
อ่าอันนี้
พี่พี่
มาตอก
อันนี้ตอกไป
อันนั้นแหละตั้งกันแล้วก็ตอกตั้งแล้วก็ตอก
เนี่ยวางตั้งแล้วก็ตอกเลย
ตอก
นั่นแหละ
อ่
ไปในนั้นน่ะ
นั่นแหละครับ
า โอ้น่าจะใส่
พี่
เรียบร้อย
ปูนนะ
แค่นั้นก็พังแล้ว
อ่ะจ้า
น่าจะลงปูน
กระปูนนั่นไปอีก
ไอ้ตรงนี้แค่นี้ก็พังแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่ครับ
อ่าแค่นี้ก็พังแล้วโค้ด
อันนี้มันคืออะไรวะ
อันนี้ไก่
อยู่แล้ว
อันนี้ไก่อ่ะ
เพราะไก่ทูแล้ว
ทั้งบล็อกนะครับ
เดี๋ยวก็เองโดนบ้างรู้
เรียบร้อย
ทำลาย
นี่
สึก
หมดชัดเจนผม
นะทำลายหมดแล้วนะครับชัดเจน
เอาเก็บไป
อ่าพี่จ๊อเอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาไปคืนแล้ว
นี่ให้มอบมอบเป็นทางวัดนะครับ เข้าไปพิพิธภัณฑ์
ครับอ่า พอไปทางวัดต่อ
เอาให้เสกเลยก็ได้นะ
ชัดเจน อยากไลค์กดติดตามไว้